ให้เป็นแนวตั้ง สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเรานะคะ ทางช่อง YouTube Channel นะคะ ช่อง Suwanno Auto Car เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอเนาะวันนี้มีรถ สี่ ประตูเข้าใหม่สำหรับ Toyota ใครที่เป็นกับรถ สี่ ประตูของเรานะคะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะสำหรับ Toyota Vigo สี่ ประตูของเรานะคะ เน้นๆเลยวันนี้นะจ๊ะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ ดี โฟร์ ดี นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ คือเดิมๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเดิมๆนะคะ นี่นะคะ มาใหม่ๆเข้ากันมาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G เลยนะคะ V Hilux Vigo แชมป์เลยนะคะ รุ่นนี้สวยๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามากันใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้ตรงข้างบนได้เลย หรือว่าจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ได้เลยค่ะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสวยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะคะอ่านี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคอนโซลด้านข้างนะคะ ประตูนะคะ สีคือเป็นสีครีมนะคะ ภายในเป็นสีครีมสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ นี่เบาะหนังไอ้เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่คือกันเจาะกันเน้นๆเลยนะคะ วันนี้เราคันต่อคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่กดถูกใจนะคะ กดติดตามกันทางช่องอ่า YouTube ของสุวรรณโณนะคะ สามารถดูได้เลยนะเจ้าโกแชมป์เนาะวีโก้แชมป์นะคะ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามพัน นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าผ้ากำมะหยี่สวยๆเลยเบาะเบาะใหม่มากๆนะคะสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆลูกค้าเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คือคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้า ใหม่มากๆเลยนะคะ ใหม่จริงๆสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ แบบใหม่มากๆ นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมนะคะ Airbag นะคะ Airbag ค่ะ แล้วก็เบรก เอ บี เอส เนาะ Airbag ทั้งหมด สอง ลูกนะคะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยและมาพร้อมเครื่องเสียงแบบ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้คือสี่ประตูคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปคุ้มมากๆ เพราะว่ารถคันนี้ใหม่จริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับ Toyota Vigo นะคะ เป็นตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้ ใครนะคะที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูนะคะ กระบะสี่ประตูนะคะ แนะนำเป็นคันนี้รุ่นนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้คันนี้รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยๆแจ่มๆนะคะ นี่นะคะไปนะคะนี่ค่ะแอร์แบ็กเนี่ยอีกนะคะสำหรับกระจกด้านข้างนะคะ ทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้มาด้วยค่างวดเบาๆนะจ๊ะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ดูนะคะบอกเลยว่าตัวนี้ภายในภายใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ ภายในภายนอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าดูได้นะ นี่นะคะ นี่คือให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ สดๆจัดๆเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะ รถเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เองนะคะสำหรับคันนี้ อ่า เราก็เลยภูมิใจนำเสนอสำหรับตัวนี้นะคะ ไมล์ของเขานะคะรถใช้งานแค่เจ็ดปีนะคะรถใช้งานเจ็ดปีตัวนี้มาด้วยไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะตัวนี้มาด้วยไมล์วิ่งน้อยๆนะคะตัวนี้บอกเลยว่าสวยๆนะคะลูกค้าค่างวดเบาๆนะคันนี้ค่างวดผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะสำหรับ Toyota Vigo เครื่อง สามพัน ตัว G นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะรถปี สองพันสิบสาม นะคะค่างวดเบาๆนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเราได้นะที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า แปด นะคะ สาม ห้า สาม หรือว่าอยากดูรุ่นไหนตัวไหนเป็นเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แต่วันนี้เราขอเน้นลุ้นๆนะคะสำหรับ Toyota Vigo สี่ประตูตัวนี้นะคะยางเดิมๆนะคะยางเดิมๆเลยนะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะตัวนี้เป็นหน้าแชมป์นะคะสี่ประตูตัวนี้เป็นหน้าแชมป์นะคะรุ่นนี้นะอ่าสวยๆเลยนะคะตัวนี้ถ้าลูกค้ามีไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้หน้าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเนาะวีโก้ตัวนี้เป็นตัว G นะคะอ่าสวยๆเลยนะคะลูกค้าสวยๆเลยตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสีขาวนะสีขาวนะสีขาวไอ้นี่เลย นี่นะคะ ด้านข้างฝั่งฝั่งคนขับเนาะ นี่นะคะ ระบบของเรานะคะ คือใหม่ทุกอย่างเลยตัวนี้บอกเลยว่า พวงมาลัยก็เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าห้องเครื่องตัวนี้จะสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน นี่นะคะ ห้องเครื่องใหม่ๆเลยนะคะสำหรับของ Toyota สี่ประตูคันนี้นะคะ ลูกค้าห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะแจ่มๆตัวนี้เดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยใหม่มากๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่อง ดี โฟร์ ดี เลยนะจ๊ะเครื่องของเขาของ Toyota โดยโดยแตะโดยแท้ๆเลยนะคะ อ่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถรุ่นนี้หรือว่าตัวนี้นะคะ มาด้วยค่างวดผ่อนเบาๆยาวๆกันไปเลยนะคะ เราให้ค่างวดยาวๆกันไปเลยที่แปดสิบงวดนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทรที่เราติดต่อได้เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรของเรานะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ สี่ นะคะ ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะสำหรับลูกค้าสายตรงหาเราได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ในไลฟ์สดนี้ได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ เรามีแอดมินนะคะ เข้ามาตอบคำถามนะคะ คอยให้รายละเอียด หรือว่าอยากทราบข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมนะคะ อ่า แอดไลน์หาเราได้นะ หรือว่าจะเป็นมาดูรถกับเราของแท้นะคะ ของจริงนะคะ สวยๆเลยนะ ของจริงของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวสวยๆเน้นๆ ถ้าลูกค้าได้เห็นของจริง อันนี้เราก็ถ่ายจากของจริงนะลูกค้า ตัวนี้รถรุ่นนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ดี โฟร์ ดี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะ สำหรับสี่ประตู แต่ใครที่ชื่นชอบไม่อยากได้ตัวสูงนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยตัวนี้สวยๆเลยเนาะค่างวดเบาๆ เราเบาๆกันไปเลยชั่วโมงนี้ใครอยากได้ค่างวดสูงๆนะคะ แนะนำเป็นสี่ประตูคันนี้ได้เลยนะจ๊ะใครที่กำลังมองหานะคะ กระบะไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้คันนี้ได้เลยนะสำหรับ Toyota Hilux Vigo ตัวนี้นะคะ Vigo Champ ตัวนี้ ดี โฟร์ ดี เครื่องสามพันนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้รถปี สองพันสิบสาม นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้ม เพราะว่าค่างวดเบาๆ ตัวนี้ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน เนาะแปดสิบสี่ งวดนะคะ ประวัติดีเครดิตดีนะคะ เราจัดฟรีดาวน์กันไปเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะ วางดาวก็ได้นะ เพื่อได้ค่างวดที่มันเบาเนาะหรือว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักแชท add ไลน์หาเราได้หรือว่าจะต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้นะคะ ที่หน้าจอได้เลยนะ อ่า สวยๆนะคะ บอกเลยตัวนี้สวยๆ ใครที่สนใจนะคะ รถของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว แต่วันนี้เราจะเจาะกันเน้นๆเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะสี่ประตูเนาะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ ลูกค้าสวยๆเลยนะจ๊ะ ได้ไปนี่คุ้มมากๆสำหรับคันนี้ตัวนี้บอกเลยว่าใหม่ ใหม่จริง ๆ คือทุกอย่างแบบใหม่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพรมเนาะและเบาะนะคะเบาะแบบ เบาะแบบไม่มีรอยเลยอะ่ะ คือใหม่มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกนะ บอกเลยรถคันนี้นะคะ ภายในภายนอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับป้ายแดงเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าเทียบเท่ากับป้ายแดงสำหรับรถคันนี้ บอกเลยว่าถ้าลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มไม่ต้องไปเสีย ไม่ต้องไปผ่อนแบบเดือนละ เก้าพันหมื่นหนึ่งสำหรับสี่ประตูนะ บอกเลยชั่วโมงนี้สี่ประตูถ้าลูกค้าไปผ่อนจริงๆ ป้ายแดงนะ ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน นะคะ แต่ถ้าเป็นมานี่เลยค่ะ มาหาเราที่สุวรรณโณเนาะสุวรรณโณรถของเราเทียบเท่าป้ายแดงไม่ต้องกลัวค่ะ รถใหม่ๆ สวยๆ สภาพแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยลูกค้า นี่นะคะ สวยๆ เน้นๆนะคะ สวยๆ เน้นๆ เน้นๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะจ๊ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะ สามารถทักแชท add ไลน์หาเราได้นะคะ นี่บอกเลยว่าตัวนี้ตัว G นะคะ วีโก้แชมป์นะ ตัวนี้เป็น วีโก้แชมป์เลยนะคะ หน้าแชมป์นะคะสำหรับสี่ประตูตัวนี้ ไฟสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะ ไฟตัวนี้ไฟสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆ ค่างวดเบาๆ รถปีใหม่ๆนะคะ เป็นแนะนำนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ดี โฟร์ ดี นะคะ วี เอ็น ที Turbo เลยค่ะ ตัว วี ที โดย อ่า V วี เอ็น ที Turbo นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ยางเดิมๆเลยนะจ๊ะ ยางเดิมๆนะ อ่า ยางเดิมแม็กเดิมนะคะ แล้วมีไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้นะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ อ่า สวยๆนะคะ ดูไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟตัวใหม่นะ ไฟสวยๆเลยสำหรับ วีโก้แชมป์ตัวนี้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ในช่อง YouTube เรานะคะ ก็วันนี้เราภูมิเรานำเสนอกันไปแล้วสำหรับ Toyota Hilux Vigo เครื่อง สามพัน นะคะ ดี โฟร์ ดี คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะจ๊ะลูกค้า อ่า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันว่าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะมีรถคันไหนมานำเสนอฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งนะคะ subscribe นะคะ ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบมาเจอกันใหม่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีรถคันไหนมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย